มาปฏิบัติฟังไว้กระโดงสีหน้านวลแก้มสวนกันยอ ลงเลย ขายยากันรายการตอนนี้ โอละนอ หานุมานเอ๋ย เอามาฟังสาครของคุณพ่อเจ้างานคุณแม่เจ้างาน ผมสิโอนิท่านเรื่องเป่าคุณจิน นิท่านนี้มันก็เกิดอยู่ถิ่นแถวภาคอีสาน อยู่รอบๆบ้านเฮานี่ล่ะ โอ้ตอนไหนล่ะพี่น้อง โอ้ตอนท่านโปประหารข้าหัว เขาอันนึงเราก็นั่งเฮ็ดเวียกเล่นปานสารหญิง เขานั้นเขาผู้หญิงหลานเลยมาแอวขั้วไอ้สากกำแก้วนี่ฟาดใส่หัวหลานที่หัวหลานโปะรถละว่าหลานแอวหลานกวน ตีเพิ่นบ่ตีซื่อๆด่าไปพร้อม ดาวมึงสิไปทางไหนกันมึงเฝ้าไปได้ลูกบักโคยว่า ทางลูกเขยมันก็นั่งเฮ็ดเวียกจับตอกสารใส่ เห็นลูกไส้แล่นไปเลยให้ถึงโกกากว่ามึงอย่ามายุ่งยากแล้วกูสิสารใส่อยู่ซั่นว่า มึงสิไปทางไหนกันมึงเฝ้าไปเรื่องกระได ผู้แม่เฒ่าได้ยินหยังก็เสียเต็มที่หน้าดำหน้าแดง ว่าลูกเขยนี่แข็งได้ ผู้ลูกเขยนั่นก็ว่าแม่เฒ่าด่าโผก็จังได้เกิดโมโหผิดกันปากไง ผู้แม่เฒ่านั้นเครียดแห้งหลายก็ระเบิดไวไวไปหอดสารไขฟงพุ่นน่ะ สมัยนั้นเป่าพุ่นกินหลายคนเพิ่นเบิ่งเป่าพุ่นกินสุแรงเลยเพิ่นเลยมักสารไขฟง เพิ่นก็ระเบิดไวไวไปหอดสารไขฟง บาดว่าไปฮอดแล้ว ก็ได้พิธีกองร้องทุกข์อยู่หน้าศาล ตีความร้องทุกข์อยู่หน้าศาลเป่าพุ่นกินได้ยินเป่าพุ่นกินก็เลยเว้าขึ้นว่า ใครมาตีกลอง แล้วตัวคนตีกลองมาสิ บัดเอามาหอดแล้วเป่าพุ่นจริงจะที่ถามขึ้นว่านี่มันแม่นจริงไหม ผู้ลูกเขยนี่ก็ตอบท่านใดว่าแม่เฒ่านั่นแหละเฮ็ดจังไรด่าว่าผมอยากพะนะว่า ผมก็นั่งเฮ็ดเวียกก็อยู่กับไผหมอว่า หมอยังย่านแม่เฒ่าเนาะ ในเมื่อนั้น ตกลงกันบ่ได้ ตกลงกันบ่ได้เถียงกันไปกันมาตกลงกันบ่ได้จนว่าเบิดเวลา เอาคนจริงก็ได้จังได้สร้างเรื่องสารไว้สากวน ให้ขึ้นมาพักผ่อนอยู่ที่อยู่ไผมัน หอดมือนั่นจะมาเบิ่งกันว่าไผผิดไผถูกทั้งแม่เฒ่าเทลูกเสียพี่เห็นกันนวลว่าเขาจริงว่า ผู้แม่เฒ่านั้นเพิ่นก็คนจังไรได้บาทนี่ เมื่อหอดบ้านนอนเที่ยวมาแกะแกะอยู่ที่ไปที่มา ย่านแพ้ลูกเขย เพิ่นเป็นคนจังไร เพิ่นไปเอาพี่ไปที่มาเพิ่นไปเอาเผิงมาต่อสองตัว จับเผิงได้ดีๆนำเขาหุ้นใกล้ตัวนึง จับเผิงดีๆนำหูไว้ตัวนึง โอ้ยสองที่นั่นใกล้ขึ้นแจกมาปานอย่างพี่น้อง เพื่อใครหัวยิงกันเนี่ยบาทนี่ ย่านแพ้แม่เฒ่าไปเอากาสร้างมาหุบมาไปคือกัน
ยังผ้าเขามาด้วยค่ะเด้อเรียนที่ยากเด้อตอนนี้
โอ้ย มันจีเนียนตอนไหนมุจะว่าเอากาสร้างเปียกเปียกมาหุบมาไปคือกัน
เตรียมผ้าเขาผ้าน้ำมาด้วยค่ะเด้อ
พอหอดมือหอดว่านนัดหมายตั้งท่า
ลูกมาตั้งหน้าพร้อมจะเรียนเทียน
เป่าคนจีนก็เลยบอกถึงว่าให้ตำรวจดูทันที ไอ้แม่เฒ่าหนีออกมาเบิ่งก่อน แม่เฒ่าได้ยินก็เลยลุกคือสินขึ้นกะกะขาออก ป้าที่โถพี่น้องเอ้ย สองที่นั่นใครขึ้นแก็บมาไปยืน ไปลูกเขยหาเงินเห็น มันหมดแล้ว พอคุณจินเห็นนั้นก็เลยบอกขึ้นว่าเจ้าหน้าที่ เตรียมเครื่องประหาร พอแต่ว่าเราได้กระทิงไม่ลงปัก เครื่องประหารหัวสุนัขก็เปิดที่ท่านที่โอละนอแม่เฒ่าจับจังไล่เอ็ดเวนให้การเป่าใจประหารลูกเอ้ยเอ้ย โอละนอ อันวันเอ้ย เอาตัวอยู่แก้มเจ้าตัวอยู่ ตัวอยู่แก้มเจ้าตัวอยู่แก้มยังตัวอยู่หากินน้ำสัน ลูกเต้าไปหาเงินผัดไปเพื่อนน้ำบอลไปเพื่อนน้ำของบอลของเสือของดาว เลยบ่เพียงทอดเท้าผู้เอาลูกไว้ทาให้ย้ายตู้ปูยาหาแปะโผก่อนหลาน พอปีใหม่สงกรานต์ถึงมาบ้านเถื่อหนึ่ง ถามหาเงินเพิ่นประเทศกึ่งจึงสู่ใส่ปานเสือ หาเส้นเหล่าเส้นเบียเพื่อยืมเติมหนี้สงกรานต์แล้วยิ้วลีหนีทำกำลิน เพียงแต่ลูกหอบเหลนเป็นตะหนีคนหนุ่มอุ้มหลาน สิ่ง แม่นว่า น้อแยมละแม่นว่าน้อแยมฟังเลือแค่เมียน้ำกำเก่าฟังเลือแคนเมียน้ำกำเก่ามรดกผู้เต้าเที่ยวเขาให้ลูกหลานมีสุบานหลานเพิ่นหลานโตมีสุบานหลานเพิ่นหลานโตหลานหลังโม่มาไกลยายเจ้าอยากสิกี่ความเท่าให้เอาเงินไปก่อนหลานหัวดอนรับได้ยายสู่กูมันกูมานยายสู่กูมาน แม่นบ่ น้อยายละแม่นบ่ น้อยายมีสุบานหลานกำน้ำขาวมีสุบานหลานกำน้ำขาวพมาเล่าสมีเห็นแขกขมิ้นมีไว้เอาผลิตมาให้เอามีหลานลูกเพิงเลี้ยงมาเหิงเด้อละแม่นจังหัวเอาอยู่บ่มานไอ้ที่ข้านโอ้ยอุดมมือเงินบ่ลิ้นน้ำไหลอูหลานก็นอนแลนปล่อยไปแองเด้อละแม่นไปม่วงไปเท่าเจ้าคำไปเพียนน้ำลานตาก็เห็นหน้าไว้เด้อเห็นแล้วเด้อเจอปากน้ำบกเห็นแล้วเด้อเจอปากน้ำบกมรดกคือหลานซอยผ่านเงินใส่เดือนละพันพ่อแม่มันเอาให้ไว้ได้ตาประหยัดแน่ไม่บ่นานหลานในมือแก่แว่มันแน่แม่ยายไต่ไล่ตายไอ้ไต่ไล่ตายไต่ไล่ตายไล่ไต่ไล่ตายไต่ไล่ตายไผบ่นายตามเขาผู้กาเศร้าเศร้าไผที่เอากระจางหลานเกินทางลานเทวาดาเนี่ยส่วนเปิดหน้าเปิดเงียนเปิดไห้เดือนละพันพ่อแม่มันอะไรว่าเอาใจเงินเปลืองมันหน้าหายผมสีเหลืองเขียวแดงขาวดอนมันไปหาพรของบ่จำเป็นมันบ่คิดเห็นย้ายตายาตูกลับมาบ้านเพิ่นมูกลับมูรู้ลาอยู่ที่โกมาว่าของโกปวดผู้เจ็บผู้ปวดย้ายอยู่เงินตื่นขึ้นมาหลานก็ไปโรงเรียนนักเรียนน้อยเรียนใหญ่ข้าขนมปีไก่ขั้นบ่ได้หนางอ ถ้ารถถึงใจเขาบ่พ่อเขาก็บ่ให้ทีพ่อแม่มันก็ไปเวทีทีวีโกโสตายผู้บ่อยากไปหาพ่อแม่จะหน่อยจะแก่เห็นแน่หลานนำสูงมาพ่ออยากเอามียำ มุนอายไปตาอยู่กันดี อ้าวเล่าไปเล่าไป
เอาลูกมา แม่เอาลูกมาเอาหมอนเอาศีลมา อยู่ในกองบุญเอามาของพ่อไก่ก็เอามาจะได้เรียกวิญญาณ
ต้องไปจัดมาเข่าผ้าหนึ่งคนจัดไปหรอก
เรียกวิญญาณเรียกวิญญาณนะคะเด้อพอจะได้ไปในภพภูมิที่ดีเอามาตั้งหน้าข้างหน้าเวทีนี่เลยนะคะเด้อ เอาไอ้โต๊ะมาตั้งแล้วเอาผ้าขาวมาเอาธูปเอาเทียนมาเอาหมอนเอาศีลอยู่ในกองบุญแล้วมา เอาเหรอ เอาเพื่อนคือเก่าล่ะค่ะ
นี่แหละเจ้าเขาว่าหมอลำ
เอามาจะได้เรียกวิญญาณ
นี่แหละเจ้าเขาว่าหมอลำบ่เป็นหมอมานำหากินต้นไก่น้อยบ่ให้ตำบ่หรือสูงกับเพิ่งเอาสูงสูงมาหอดแล้วบอนได้แก้วหรือบอนได้แมงกับพระกันมาแย่งเมืองเอาให้คัก ไผบ่มักเปิดให้ลำก่อนไผบ่มักเปิดให้ลำก่อนสิพากันเมื่อนอนผมบ่ห้ามไผหิวน้ำหิวเหล้าหิวยากับพากันไปหากินโลดให้อิ่มไผอยากกินกันออกไปซึมก็เฮ็ดให้มันถึงใจโลดเด้อหมู่ไผสิอยู่ฟังเรื่องฟังเขาก็มานั่งฟังเอาเป็นบทเป็นบาทไผสิฟาดก็รู้วิธีสิหนีที่เลิกมาจากหน่อยเขาสิปล่อยออกมาแนวใดก็บ่คือตกใจดอกทางผู้ขา
เอาหมอน เอาหมอนเอา กันไกลก็เอากุญแจเอาหมอน คนถ่ายในกองบุญน่ะเอามากุญแจ เอาผ้าเขามา
บ่เพื่อนใจเหียมคือมาพุ่นละแม่สิเอาบาทแน่ถ้าได้ทองย้อนให้เป็นเราเป็นฮอนเก่งอยู่เมื่อคืนเอาตัวอื่นผมเก่งคนลักเอาที่ละกักคุณชอบแนวใดเรื่องสินไส้วหรือกาละเกตหรือเดี๋ยวเขาเมกับนางมาซีตามมาที่สมน้ำอามาหรือสิฟ้าสิ่งทำกันเอาปากลำอยู่เมื่อผู้คาอย่าคิดว่าหมอลำสมจิตสิโดดท่านนี้ป้าแม่ท่านบ่แจ้งหรือสิแจ้งทางว่าจังหวะเดือดเดือดมาลำโจกลงตรงโจโลโลลงตรงไปลงโจลงตรง
ถูกมาดอกหนึ่ง เอา
ลงตรงลงโจลงตรงลงไปทงเก็บหอยเก็บปูเก็บมาได้ก่อนมาโถคงก็ผูใจลงหอยขึ้นใจลำวัดกีกำโอกาว่าแขนตั้งเสียงแค้นที่เดียนและซอยขั้นก่อนลำข่อยก็คือก่อนลำหมู่สุผู้สุคนสมข่อยที่เกินยกนางเงินหน้ายางยับยับเดี๋ยวแลหลับดวงเอ๋ยดำเห็นตะเสียงตะเกียงตะเมียงให้ของผู้ใดบ่ยอมโตข่อยว่าเองเตงเฮงเตงผู้เฮงเตเฮงเตง เฮงเตงผู้เฮงเตเฮงเตงกันว่าเจ้าเก่งมามัดหมอยติดกันต่างคนต่างกันหมอยไผขาดตอนที่เฮงเตงเฮงเตเฮงเตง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 แม่มึงเก่งมันสิเก่งทางใดเก่งทางในบ่หรือเก่งทางนอกหรือเก่งแต่บอกแต่กูแต่คุยก็จับขาคุยคือเม็ดทีเว้ากับพี่ไอ้นี่ขานี่ขาหมอสมจิตนี่เป็นคนสุภาพผู้ใดเว้าหยาบปากบอกปากที่เดียวก็จับลายมือ ที่นางวันต้นวันของใหญ่นักเลงยา
เพื่อว่าจะได้ไปในภพภูมิที่ดีมื้อเช้ามารับเอากองบุญกองกุศลเด้อค่ะเด้อคุณแม่ ล่าขันทองคำคุณพ่อไก่สีหาน้ำมื้อนี้ลูกหลานจะได้เรียกวิญญาณมาเปิดน้ำให้แน่ เปิดทุกอย่าง อันของคุณพ่อไก่ก็ขออันแค่น้ำแน่ค่ะ หมอลำก็เอาหรอกเอาแค่น้ำแน่ เอาผ่าน้ำแดงในกองบุญของแม ล่าขันทองโอขันทองข้ามหมดค่ะขอน้ำแน่ เอามาผ่าเอาไปขึ้นคือเก่าเหรอค่ะ
เอาโศกเลยเด้อบาทว่าหันม่วนอยู่
18หน้ากระดาษนี่หรอก เอาเงินมาใส่จักหาจักสิบแม่ค่ะ
ใช้ก็ไฟ
เพื่อว่าจะได้เฮ็ดไปพบภูมิที่ดีเนาะค่ะเนาะ ลูกหลานก็ได้เอามาใส่จักหาจักสิบ
จ้าจ้าจ้า
ใส่หน่อยก็ดีใส่หลายก็ดีเนาะค่ะเนาะ
จ้า
ถ้าใส่หลายสิได้ขี่จรวดถ้าได้ขี่รถไฟฟ้าเนาะค่ะเนาะทุกมื้อนี้มันแฮงกำลังฮิต ถ้าใส่หน่อยก็สิได้จูงกันไปเนาะค่ะเนาะลูกหลานทุกคนผู้ละ10 บาท20 บาทนอนอยู่นั่นเงินผู้สูงอายุก็บ่ออกบ่แม่ เอามาใส่เนี่ยค่ะย่ามนั้นลงเวทีจะเอาให้เพื่อนดอก
หักจะเป็นห่วงกันสุริยาคอยคำละ
โอ้ โอ้ น้อ ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องพาย
จ้า
มา สุดแสนเสียดายผู้ใดลา หนีไปก่อน แดนอะไรอาวรณ์สุดเป็นห่วงนออย่างยิ่งขนิ่งทาน
คำหมาคำพูดมันก็บ่มี
ผู้ หลวงไหล ผู้หลวงไหล ขอศาสตร์เนี่ยค่ะศาสตร์ที่จะสิไปโคกองค์ประกอบเนาะค่ะเนาะ การทำบุญพระคุณทานสิเสร็จงานล้อมล้อม พวกคุณแม่คุณพ่อมีวิถีแสกสอนใจเสื่อนแม่นพื้นบาน เจตนาของเจ้าภาพนั้นมีอยู่สองประการหนึ่งทำทานถึงผู้ตายผู้ที่ไปถึงเขา มีผู้ปาอาหารเขาวันเขาได้แก่ใจ สมความหมายว่าให้ได้ละถึงท่านผู้ตายอย่างที่สองนั้นก็ให้ได้กุศลใส่กับตัว หวังผลาอานิสงส์ต่อไปภายหน้า มี จิตใจเลิกลาในผลบุญที่ได้ก่อ โอ้ป่ามาคือห่อเขาหิวแล้วได้แต่งกินศีลท่านเป็นที่ตั้งศีลท่านเป็น ที่ตั้งให้มันแก่นคือเสาหิน บ่เตตัวเมาเวียน เมาเวียนเพียงตรงดำลงไว้ หวังวิมานข้างหน้าเป็นนาวา ลอยงมฟัง จึงทำสร้างทุกอันจุดประสงค์นั้นได้ให้ทุกท่านเห็นประจักษ์ให้สมเจตนาลม ตนาลงจึงได้ทำท่านใด ฉันหัวสลองให้ได้ไทยก่อนนอสีอัน สีขอเอินดวงวิญญาณผู้พละขาดเทียนเมื่อไปแล้วก่อนหมู่เฮา ก่อนหมู่เฮา โอ้ย ละนา ขอเชิญเด้อขอเชิญดวงวิญญาณคุณแม่ล่าขันทองคำขอเชิญดวงวิญญาณคุณพ่อไก่สีหาน้ำมากินเขากินน้ำบานข้าวลูกเจ้าได้แต่ง มีเจ้าของแท่งแพงมีผัดมันหอสมละผาต้มละย่างดีมาสาเด้อมือนี้ มาสาเด้อมือนี้ไปดีซ่อนอยู่ทางไหล ตกไปใส่ดวงวิญญาณ วิญญาณที่ตาโงขึ้นคง อยู่ในดงเขาขันธนาวันที่รีบตาวมาเด้ออยู่เทิงผู้เทิงเขาได้ยินเสียงอยากเกินละเชิญมาเขาละความบุญอย่าไปทางอยู่พุ่นอย่าไปทางอยู่พุ่นแม่น้ำใหญ่คงคา อย่าไปมัวน้ำป่าเพิดเพลินแต่น้ำน้ำ อย่าไปมัวเมาคาง หลงทางอยู่กลางป่า มาไว้ไว้ท่านยาสาละมา นายาพี่ดานมาเด้อคุณแม่ล่าขันทองคำเอ้ย มาเด้อคุณแม่เอ้ยคุณพ่อไก่สีหาน้ำเอ้ย มาเด้อมากินส่งขนมหอย่อหมกยกมาเป็นผ้าเว้นผ้าเว้นให้อิ่มหนังคำเยี่ยม ขันน้ำเทียมมาพร้อมผู้พันนั่นบุรีบ่ลืมบุรีซ้ำตัวละเป็นยังไงสิได้ถูก
บุรีมีอยู่
ลืมพันเงินบุรีเผื่อผ่าแพร่ไหมมีตั้งไหมหอยอย่างดี หอมหวนยินคนบักขั้นจะเป็นสูตรใบเรียบร้อยละเชิญทันนั่นตาวมา หรือว่าดวงวิญญาณของเจ้า เน่าอยู่กำบาดาลเมืองหนาขั้นได้รู้ตาเรื่องละเชิญทันนั่นตาวมา หรือว่าอยู่ฝากฟ้าละกำทินใด วดึงสาธุเด้อ ขอให้เทวาภายบอกดวงวิญญาณด้วย ตกเท่าช่วยได้ลงหมออาเวกีเผากี ได้ตกลงสู่เพื่อนละพุ่มไตทินสถานสาธุเด้อ สาธุเด้อขอให้ยมมาลาท่านให้โปรดปล่อยดวงวิญญาณแน่เด้อ ให้มารับเอาของบุญผลพลาเป็นข้าวตัง หวังว่าจอมใจเจ้าพญายมสิโปรดปล่อยได้หนอ ขอเวลาเพียงเล็กน้อยละพ่อได้แม่ลาพานหรือว่าดวงวิญญาณของเจ้า เน่าอยู่กำทิศบุร พา เข้าตาตาลาพะให้บอกมา อย่ารอสาหรือว่าเน่าอยู่กำทิศปักถิ่นทางลิ้นทา ข่าววิรุณยาทาให้บอกมายาสาละทั้งที่ที่ประสงค์หรือว่าเน่าอยู่ทรงทิศอุดรซ่อนเล่นอยู่ ข่าวเวรุละท่านให้มาบอกแห่งข้าวสารแน่เดือสาธุเด้อ สาธุเด้อขอให้เทพทุกท่าน ทุกท่านละพื้นแผ่นปัตตภีธรณีวินโย วินโย เมฆลาให้เน่าพื้น เบิดต้องกวางโลกากวางเบิดต้องกวางให้ลิงลำให้บอกข่าวดวงวิญญาณแน่เด้อว่าคุณพ่อคุณแม่อยู่พี่ได้ทำตามทรงหาแม่นสิอยู่ปากป่าละกำดินแดนใดสาธุเด้อ ให้มาหาเขาของบุญละทรงสนองตัวเจ้า หากวิญญาณของเจ้าในเขาเลาะเสียน้ำก็ให้เฝ้ารีบเลาะมาเด้อ มี ผู้ป่าขวางทางในจองดึงเทียไว้ วิญญาณเจ้าลูกมาออดกลางให้ เจ้าอย่าได้ไปสนก่อพา วิญญาณเจ้าลูกมาออดกลางนาเจ้าอย่าได้ไปสนนอกก่อเขา มา หอดพ้นกระเดาวิญญาณเจ้าอย่าได้ แว ลุยลำพังเจ้าอย่าได้ยานแผ่มากวนให้กีดขวางเจ้าอย่าได้ตื่นทวงเจ้าอย่าได้ตื่นทวงให้รีบก้าวขึ้นมา ได้ยินเสียงฉันจาให้ด่วนมา ตั้งที ท่านได้ยินเสียงเอิญ เสียงเอิญ นอเสียงเอิญเสียง เพิ่นเพิ่นเดินไปใส่วิญญาณเอ้ย วิญญาณเจ้าอยู่ใส
อยู่พี่
ได้ยินเสียงนอเต้าเอิน
บุญแล้ว
เชิญมาเข้าสู่สถานวิญญาณเอ้ยโอ
ไก่เอ้้ยมาแล้ว
ย หาวิญญาณเจ้ามาหอดแล้วปะลำพิธี สถานที่ อย่าเฝ้าขึ้นเมื่อนี้มาอยู่น้ำลูกเจ้ามาอยู่น้ำเมียเจ้ามากินเขาดื่มสลองมาเบิ่งลำเบิ่งลองหมอลำใหญ่มาพระจักมาปักหลักการแสดงทรงสนองงานเจ้า ที่ถึงห้องข้างเข้าเพียงทำบุญอยู่ทรงจุดประสงค์ลูกเต่าได้ทำสร้างแม่นทรงหาแม่นที่อยู่ฝากฟ้ากำดินแดนไหนสาธุเด้อ ให้มารับเอากองบุญทรงสนองตัวเจ้า สายเสนียนกายาเสาเอาวิมานเป็นหม่องอยู่ มีทั้งแค้นปีไข่มีสนมหอมล้อมมีคนความแม่นแห่เห็น เจ้าอย่าได้โศกเศร้า ขั้นสดชื่นแม่นสวน แม่นสวน โอ้ยโอ้ย ละนา อันนี้ละคุณพ่อคุณแม่เจ้าภาพน้องนุ่งลูกหลานก็คือดังเดียวกันเด้อให้ทุกสันเต็มปียาได้มีไพ่ตอง ยามีหมอมีเสาอันตรายยาบังเบียดสูงเสนียดยาได้มาหอมล้อมละโลกะพร้อมให้ห่างหายชาวีวันนาตาชาวีวันนาตากะยาสะได้ที่ให้ให้อ่องตองนอสดใส ตั้งพลาหน้าไม้ หน้าไม้ให้ซุ่มเย็นเลิงลา บุญที่ขึ้นสนองเจ้าผู้ทำทานได้แก่ใจ อย่าได้พอหมู่มานอย่าได้พอกันหมู่มานสถาทานจงเจริญจงเจริญโอ้ย นะ เดี๋ยววิญญาณมือเจ้ามารับเอากองบุญนะคะเด้อคุณแม่ค่ะคุณแม่ ล่าขันท่องข้ามคุณพ่อไก่สีหาหน้ามารับเอากองบุญกองกุศลนะคะเนาะเพื่อว่าจะได้ไปอยู่ในภพภูมิที่ดีจะได้ถึงสันฝ่ายเนาะถึงสู่สวรรค์เนาะค่ะเนาะลูกหลานมาล่ำสลองไห้เนาะค่ะเนาะ
จังไหนบาดเจ้า
อายา
มาขั้นอี
โอ้ย พี่เอ้ย น้อ น้อ จังเลิกมาแล้วก็พอลา เด้อพอบ่แม่นไปสิแจ้งแสงฟ้ากะหุงมาผมน้ำไหลจนล่าแห้งอ่อนกำลังถอยจังมาลงไว้ไว้ จะอยู่เทิงเด้อภายเอาดาวงูทั้งตกแล้วเสียใดแก่งกลางกลางสาวเมื่อคืนจนหอดแจงหมอแคนลากะอ่อนลงหมอแคนลาหลายคืนแต่นั้นก็งานมันรอจนหมอแคนลากะอ่อนเพียลำยาเจ้าเจ้าผู้สาวลูกคนกินหุงต้มบัดไทยผ้าอาหารเขาของกินบ่กินไก่ดอกกระไส้ปล่อยเย็นไว้ละนางสันแสงตะวันพวมสิขึ้นหน้าที่เดือนนี้เดือนหน้าที่เดือนทุ่งมองแจ้งบ่แดงกัน ทำมาทางไปนั้นหายากคนที่เดินผู้มีเงินทำบุญจังมันสิเมื่อเมืองฟ้าว่าสัมมาสัมพุทธะสัมพุทธังสารนังเที่ยวบ่ได้ท่องเที่ยวทองบ่ได้ถึงสวรรค์สันฟ้าถึงหน้าละแห่งพันบริวารนั่งล้อมนั่งสองโมทนาเมื่อไหลสัตว์เก่าท่านบริวารนั่งล้อมหัวใจว่าแสนดีความจังสีผมก็ยังได้เอิ้นสั่ง ว่าสัทธังมนศรัทธาว่าบุญยังสิ่งบุญกุศลเด้อพี่น้อง สู่สวรรค์ น้อยของท่าน เอ้นอ เอ้นอ เอ้ ละนาง อ้าวเออ